ยังไม่ตาย
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เอา ช่วงนี้นะครับ ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ครับ งานเพิ่นเฮ็ดบุญนะครับ ทำบุญหาผู้วายชนม์ หาพ่อหาแม่เพิ่นครับ เจ้าภาพก็คือท่านนายกนะครับ นายกมดนะครับ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ช่วงกลางวันก็มีมหรสพตลอดครับ มีคอนเสิร์ตนะครับ ยูกิไหทองคำนะครับ แลงๆ ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงชมฟรีครับ ชมฟรี เอาช่วงนี้นะครับ ก็มาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพิ่นเป็นร้านนะครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าครับ เปิดร้านนะครับ เอาพามาเบิ่งร้านบรรยากาศ เป็นอาหาร ถือว่าเป็นกับแกล้มนะครับ อันนี้กับแกล้ม กับแกล้มนะครับ
25,000
แต่เอาเดินทางมาจากไสครับ
โอ้ เสลภูมิครับผม
เสลภูมิเนาะ
แม่น เสลภูมิ
FC สาวน้อย FC อีหล่า
อีหล่า อีหล่า มา ไกลปานใดก็ไป
ไกลปานใดก็ไปนะครับ
ได้ค่าเฉพาะที่ก็ยังไปเลย
เดิมที่ก่อนเฮาสิมาขายนะครับ มาออกนี่ ออกบูธออกร้าน ตามสาวน้อยนี่ เฮาเฮ็ดหยังอยู่ไสมาก่อน
อ๋อ แต่ก่อนก็ขายก๋วยเตี๋ยวครับผม ขายอยู่ในกรุงเทพฯ พุ้นล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวเรือ กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่ช่วงโควิดนั่นแหละ
โควิด
กูพาไปเที่ยวพัทยาพุ้น
กลับมามันบ่ไหว มันสู้บ่ไหวก็เลยพาลูกพาเต้ากลับมาเบิดเลย
เมียกูไปเที่ยวพัทยา
หาแนวเฮ็ดบัดนี้
เวลาไปเที่ยวพัทยาอยากลงเล่น
เขาเจ้าขายนั่นขายนี่มา ก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มแรกๆ แต่ว่าไปบ่ไหว มันคนบ่หลาย
อยู่ในตูดน่ะ
ก็เลยหาออกขายของนำงาน เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมาก่อนนะ
อ๋อ
เขาเจ้าเฮ็ดมาก่อน
ออกนำงาน แต่ไปนำ เลือกไปนำงาน ออกตามหมอลำนี่แม่นบ่ครับ
ลงเมืองคนหลาย
เลือกตามหมอลำนี่แม่นบ่
เลือกนำหมอลำก็เลือก
บัดนี้มีเจาะจงว่าหนักไปที่โมเมนตัมไปทางวงไหน
สาวน้อยเลยครับ เพราะว่าเห็นมาแล้ว เพราะว่า
เลือก
ไปเปรียบเทียบกับวงอื่นก็เคยไปเร็ว แต่ว่าสู้สาวน้อยบ่ได้ คน
สาวน้อย โดยเฉพาะกระแสของ
อุ๋งอิ๋งอีหล่า
อุ๋งอิ๋งอีหล่า
แม่น เพราะว่ามักเพิ่นแต่ใดก็ได้อยู่แล้ว
คือเป็น FC อีหล่าอยู่แล้ว
แม่นครับ ตั้งแต่เพิ่นมาสมัครน่ะหลังฮ้านหมดล่ะ บ่ได้หลับได้นอนดอก นอนเบิ่งจนจ่มจน
แม่บ้านกะจ่ม เป็นหยังยังเบิ่งกระดอกกระเดี้ย
มีปีเป็นอาวุธ ปียังไงก็เป็น
ครับ แต่บัดนี้พอเข้ามาแล้วเป็นจั่งใด เจอระบบอุ๋งอิ๋ง ระบบอีหล่า
ออกบ่ได้
ออกบ่ได้แม่นบ่
ไปอื่นบ่เป็นเลย อยู่หม่องเดียวเลย
แต่ถามว่าเฮาก็ต่อยอดจากที่เป็นพ่อฮักแม่ฮักเป็น FC เนาะ ก็ถือว่าให้เราสิเฮ็ดจั่งใดไปเคลียร์ลูกเต้าได้ แล้วก็เจ้าของอยู่ได้ ก็เลยต้องมีออกร้านค้าไปนำ
เออ นี่ล่ะแนวที่มันสิไปได้ พอไปได้นำ
จะได้เคลียร์ได้หยังนำ
รายได้มีหยัง
ปีเว้ย
พอไปเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งแล้วก็มีรายได้นำนะ
พอได้เบิ่งหมอลำนำ
กำลังใจพร้อม ได้เห็นพร้อมนะครับ มีรายได้พร้อม มันก็เฮ็ดเต็มตัวบัดนี้
ชีวิตคิดมาก
ถามมา รายได้ก็พอไปได้อยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ
เกิดเป็นคนสวยนี่มันลำบาก
อยู่กรุงเทพฯ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เจอโควิด มาอยู่บ้าน ไอ้ไปตามสาวน้อยไปตามนี่ เฮ็ดอิหยังก็เกาลัดบ่ ผมเคยเห็น
เฮ็ดต้มเกาลัดขายนี่แหละครับ
ขายเกาลัด รับมา
ช่วงแรกเฮ็ดเกาลัด เกาลัดก็โอเค เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันบ่มีของก็เลยเอาเรื่องนี้มาเสริม
400 คนของรามสอง
ไปคร่าวๆก่อน พอได้ของมันมีนะ
ครับ
สิไปเข้าห้องน้ำโรงเรียน ข่อยก็ย่านผู้ชายล่ะ
เกาลัด แต่บ่ได้อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้ รูปแบบก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้ อาชีพเก่าเฮา
ช่วงนี้เกาลัดนะครับ มันบ่มีขาดตลาด ก็เลยมาขายแบบลูกไส้กรอกอีสาน บักทันแหน่ ถั่วต้ม เพิ่นเลยว่าอาจจะกลับ พี่ว่าอาจจะไปขายก๋วยเตี๋ยวคือเก่าออก เดี๋ยวจั่งใด
หมอลำนี่ล่ะ ไปนำจั่งซี้ล่ะ
ถ้าร้านกลับมาสิขายหยัง เดี๋ยวพ้อกันสู่งานอยู่ครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้บรรยากาศเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้นะครับ ร้านยังเป็นร้านอยู่นี่ครับ แหนมปลากายอยู่ครับนี่ บรรยากาศ
ไทยมันของน้อย เอาขอเสียงพี่น้อง
ของเริ่มสิเบิด
อีเม่งแม่
นะครับ ถือว่าผลตอบรับ FC เฮาขายดี
บ้านอีเม่งเนาะ
แล้วก็เขาขายบ่แพงเลย
ขายบ่แพงนะครับเนาะ กับแกล้ม กับแกล้ม
ฝากความคิดฮอดมาหา
กับแกล้มนะครับ ถั่วต้ม
จ้างน้ำหมอลำหา
20 บาทก็บ่แพงครับ เอาแม่ถั่วต้ม
โอ้ย ก็มาเบิดบัตรแก่นำพี้ล่ะ นำท่านนายกพี้ล่ะ
เอา พี่น้องครับ ป้า พี่น้องเปิดใจนะครับ เปิดใจครับ FC สาวน้อย FC หล่าพ่อฮักนะครับ เส้นทางจั่งใดเพิ่นได้มาตามวงนะครับ ตามอีหล่านะครับ เฮ็ดหยังมาก่อนนะครับ เจอปัญหาอุปสรรคแน่ๆนะครับ ปัญหาอุปสรรคจากโควิดนะครับ ผู้ใดก็เจอปัญหากันได้มาเริ่ม เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าพอไปได้ ไปได้นะครับเนาะ ไปได้ ฮู้ทิศทาง อาจจะไปกลับไปเฮ็ด
ขายบ่แพง ขายเล็กน้อย แต่ว่าแต่ละทีละอย่างนี่ กำไรกับครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
มีกำไรนะครับ มีกำไรครึ่งๆนะครับ ก็อาจสิกลับไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเสริมนำ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ของกับแกล้มหยังที่เสริมนำก็ได้เด้ครับ เอา นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นช่องทางนะครับ คิดดีทำดี สิ่งที่ดีจะตามมา คือบอสโจเพิ่นว่านะครับเนาะ อันนี้คือเสียงจาก FC พ่อฮักแม่ฮักอีหล่านะครับ FC สาวน้อยเฮานะครับ เพิ่นเส้นทางเพิ่นมา แล้วก็เพิ่นก็ได้แนวทางครับ เปิดใจว่ากว่าสิมาเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็เพิ่นว่าเป็น FC หนุ่มสอนำว่าซั่นครับ
น้องละคือฮอดพี่
ฮู้จักทางช่องหนุ่มสอนี่ คลิปใด คลิปให้เสื้อบ่
นั่นล่ะ แต่ว่าติดตามจนจบเลย คลิปเสื้อ
เริ่มต้นจากให้เสื้อมื้อนั้น แล้วก็ต่อไปไส ไปบ้านเพิ่น
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ติดตามตั้งแต่
<coughs> ไปเรียนแล้ว
ไปโดมนี่แหละ อยู่ในโดมไปร่วมกลุ่มกันเป็นทีมเป็นทีม
เป็นกลุ่มเป็นทีม
แต่ว่านี่นำมีคลิปออกหลายดูกันเลยแบบ
ครับ
ออกปุ๊บเข้า
เพิ่นถือว่าเพิ่นให้อีกช่องทางหนึ่งก็ไปชมคลิปให้องค์กรของสาวน้อยเฮา องค์กรของ JO นะครับ เพื่อเป็นเครือข่ายของ
ดีๆ ได้ดีนะ
เป็นเครือข่ายของสาวน้อย
ถือว่าดีๆ ให้มึง
นะครับ ผมรูปแบบกะสินี่แหละครับ เอาบรรยากาศนี่มาให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเสียงนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ จะประทานอภัย บางเทื่อก็ว่าหลายคอมเมนต์อยู่ก็ยินดีรับฟังนะครับ ว่าเสียงเบานะครับ สัมภาษณ์เพิ่นบนนะครับ บางเทื่อในการเฮ็ดคอนเทนต์เฮาภาคสนามนะครับ เสียงมันก็อาจจะมีเสียงแสดงหรือเสียงอย่างอื่นนำ หรือในการใส่ไมค์ ไมค์ผมเคยใส่ มันอาจจะเรายังไม่ใช้ของที่ยังไม่ชำนาญนะครับ เคยใส่ไมค์เสียบแล้วก็มาเฮ็ดคลิปแล้วเสียงบ่ออกหรือเสียงแตกประมาณนั้นไหมครับพี่น้อง เอา จั่งใดก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ ทั้งทางช่องสอหนุ่มทะเบียนแล้วก็อ้ายไส้เพิ่นนะครับ เดินทางมาจากร้อยเอ็ด FC ร้านเป็นทางการ
ยัง
รอ รอเนาะ
รอ รอ รอ
ตอนนี้ก็
แค่เสริมรอเสริม
ตอนนี้เห็นกับบรรยากาศนะครับ เพิ่นก็เดินทางไปนำสาวน้อยออกแถวอีสานนี่นะครับ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษนี่ครับ เพิ่นก็ไปได้อยู่ครับ สารคามจังซี่ โซนนะครับ เพิ่นก็ออกขายของนะครับ เพิ่นก็ว่าพอได้
เป็นหยัง
พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับ เพิ่นก็ว่าออกคลิป FC เฮาก็มาซอยสนับสนุนเพิ่นอยู่นะครับ เอา คลิปนี้
มะเร็งระยะสุดท้ายอีปอบเอ้ย อุ้ย มีฮอดปีก ก็ปีกมาแล้วเนาะ มึงจะนึกขึ้นแม่งกระเบียเป็นขี้เหี้ยนี่เว้ย
เอา แต่ที่นี่ บ่าวเบิ่งคลิปเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ อันคลิปแมงทอดมื้อนั้นผมก็ไปถ่ายอยู่เด้ ได้เบิ่งบ่คลิปแมงทอด
เออ ในข้างๆ ผมก็อยู่ อยู่ไส อยู่เบนบ่ อยู่ไส
อยู่แมงทอดอยู่เบญจลักษ์
เออ เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็น เห็น
มีสองงาน
ข้างนั้นผมขายเกาลัดแล้ว ขายเกาลัดอยู่นั่น
เออ มื้อนั้นเกาลัดอยู่ใกล้กันแม่นบ่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เออ เมื่อนั้นผมได้ถามอยู่
ได้ลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดคลิป หลังมาผู้ใดของพอนนท์ได้มาบ่ได้มา ของพอนนท์ก็มา แต่ว่า ครับ โดนสุดนั่น ผู้ใดเนาะมา
อยู่หนองงูเหลือมเลยเนาะ
หนองงูเหลือม หนองงูเหลือม แต่ก่อนหนองงูเหลือมน่ะ มีไปวัดอีหยังล่ะ อยู่สุวรรณภูมิ
อ๋อ สุวรรณ
อันนั้นผมก็ไป นั่นแหละคลิปแรกที่ผมถ่ายเพิ่น แล้วก็มาหนองงูเหลือม
หนองงูเหลือม หนองงูเหลือม ยอดเนาะ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เปิดใจ เปิดใจเส้นทางในการที่เขามาเป็นนะครับ FC สาวน้อย หรือมาเดินตามขาย แต่บูธนะครับ เพิ่นก็ว่าถ้าตามงานแบบนี้ เพิ่นคิดบ่แพงนะครับพี่น้อง ผู้จัดเพิ่นก็ให้ไปได้ ยิ่งงานการกุศลแบบนี้ก็ไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานเซ็นเตอร์ งานผู้จัดอีกแบบนึง เพิ่นว่าอันนั้นก็อาจจะบ่ไหวว่าซั่นครับ อ้าวพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับอ้ายชาย เพิ่นเห็นร้านเห็นบูธเพิ่นก็อุดหนุนกันนะครับ FC สาวน้อยเฮานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามทางช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ คนก็ถามอยู่ว่า โอ้ หนุ่ม ส.เจ้าเทิงเฮ็ดงานประจำ ตอนผมก็เบิ่งอยู่นั่น ก็เป็นกำลังใจกันทุกคนครับ จังใดผมมีเวลามีโอกาสเดินทางได้ก็มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งครับ เอาคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ